โอเคครับ ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสมัคร MEGA นะครับหรือตัว M สีแดงเนี่ยครับ ที่ทุกคน อยากให้สมัครอยากสอน อยากให้สอนนะครับ อย่างแรกก็กดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้าไปแล้วจะเจอหน้านี้นะครับ เมื่อกี้ไม่ใช่นะครับ จะเจอหน้านี้แล้วก็กด ใกล้กับล็อกอินนะครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็ใส่ชื่อของเรานะครับ ชื่ออะไรก็ได้นะครับ สมมุติผมจะเอาชื่อนี้ แล้วก็ใส่ อีเมลของเรานะครับ หรือว่า Gmail ต้องใช้อีเมลที่ถูก และอีเมล ของเรานะของเราเลยนะครับ ต้องใช้อีเมลของเรานะครับย้ำ เมื่อใส่แล้วนะครับ ให้ติ๊กถูกตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเลยครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ ถ้าเจอหน้านี้นะครับ ให้เรากดออก แล้วกดไปที่ Gmail ของเรานะครับ ตัวนี้นะครับ กดไปเลยครับ เมื่อกดไปแล้วรอสักครู่นะครับ เนี่ยถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยมันมาแล้วนะครับ กดเข้าไปเลยครับ มันจะส่งอันนี้มา แล้วก็กดเข้าไปครับ แล้วมันจะมาหน้านี้นะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านของเราเลยนะครับ รอสักครู่นะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ เนี่ยครับ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ